Printer ที่มาแรงที่สุดในตอนนี้นะครับ นั่นก็คือ Epson เครื่องนี้เลยครับ บี ดี Big Sale วันนี้นะครับ ขอเสนอ Printer Epson EcoTank แอล สามหนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้เลยครับ ก่อนไปรู้สเปคของ Printer Epson ตัวนี้นะครับ ขอย้ำคำเดิมนะครับว่าของถูกนะครับ คุณหาซื้อที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ถ้าถูกดีมีการรับประกันสินค้านะครับ บี ดี ไอ ที Shop เท่านั้นนะครับ เอาละครับ ใครที่กำลังมองหา Printer ดีๆนะครับในราคาเบาๆไม่ถึงหมื่นนะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าเหมาะสมทั้งคุณภาพนะครับ แล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกรวมถึงการใช้งานนะครับ เพราะว่า Epson แอล สามหนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับตลับหมึก EcoTank นะครับจาก Epson แล้วก็เป็นแบบ All in One นะครับดียังไงครับ All in One ก็คือคุณสามารถใช้งานได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานพิมพ์นะครับ งานสแกน หรืองาน Copy เอกสารนะครับ จุดเด่นของเครื่องนี้นะครับ Epson Printer นะครับ รู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่า Epson เป็นเจ้าแรกนะครับที่ผลิตระบบ EcoTank นะครับ หรือระบบเติมหมึกนะครับขึ้นมานะครับ คุณสามารถเชื่อได้เลยนะครับว่าการเติมหมึกของคุณนะครับจะไม่มีการรั่วซึมนะครับ แล้วก็เติมได้ง่ายดายมากนะครับ ด้วยเทคโนโลยีจาก Epson ครับ มาดูข้อมูลเชิงลึกกันบ้างนะครับสำหรับ Epson เครื่องนี้นะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าสามารถที่จะสั่งงานผ่าน Wi-Fi ได้นะครับ รวมถึงมือถือของคุณได้นะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน EpsonConnect ครับ Printer Epson แอล สามหนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับ คุณสามารถที่จะปริ้นได้ถึง สามสิบสาม แผ่นนะครับ ในโหมดของพิมพ์ขาวดำนะครับ รวมถึง สิบห้า แผ่นนะครับ ต่อนาทีนะครับ ในการพิมพ์สีครับ การสแกนนะครับ มีความละเอียดนะครับ สูงถึง หนึ่งพันสองร้อย คูณ สองพันสี่ร้อย ดี พี ไอ ครับ การพิมพ์ของคุณนะครับ งานของคุณจะคมชัดแน่นอนนะครับ ด้วย resolution นะครับ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ดี พี ไอ ครับสำหรับประสิทธิภาพนะครับ ตลอดอายุการใช้งานของการเติมหมึกนะครับ คุณที่คุณจะสามารถนะครับพิมพ์ในโหมดขาวดำได้ถึง สี่พันห้าร้อย แผ่นนะครับ และ เจ็ดพันห้าร้อย แผ่นนะครับ ในการพิมพ์สีครับ เป็นยังไงล่ะครับกับ Printer Epson แอล สามหนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่าลงทุนเติมหมึกครั้งเดียวนะ คุณสามารถใช้ได้ยาวๆไปเลยนะครับ ประหยัดทั้งต้นทุนนะครับการใช้งานสำหรับราคาของ Epson แอล สามหนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับ สามารถสอบถามเข้ามานะครับ และที่สำคัญนะครับ กระซิบนิดนึงคุณสามารถที่จะแอบต่อราคาได้ด้วยนะครับ อยากรู้ต้องไปช่องทางไหนนะครับ กด Facebook ของเราเลยนะครับ กดไลค์กดแชร์ที่ BDITCHANNEL ครับ รวมถึงนะครับ ไลน์ แอดนะครับ บี ดี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ หรืออยากจะคุยนะครับกับพนักงานของเรานะครับ รอรับอยู่นะครับ เสียงหล่อๆ สวยๆ นะครับ ที่ ศูนย์ แป หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า เก้า เก้า นะครับ เบอร์เดิมครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับ คุณจะไม่พลาดนะครับ โปรเด็ดๆจาก BD IT Shop ของเรานะครับ Big Sale นะครับ กระหน่ำไปเลยนะครับ ในช่วงนี้นะครับ รับซัมเมอร์นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รัวๆไปเลยครับ ขอย้ำคำเดิมนะครับ ก่อนไปวันนี้นะครับ ของถูกคุณไปหาซื้อที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ถ้าถูกดีนะครับ มีคุณภาพ มีการรับประกันสินค้านะครับ BD IT Shop เท่านั้นนะครับ วันนี้นะครับขอลาไปก่อนกับ Printer Epson แอล สามหนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้ครับ เราพบกันใหม่กับ gadget ดีๆนะครับ โปรเด็ดๆ ครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ